คุณเป็นคน alert คุณเป็นคนสดใส
อือหือ
ในคลิปคุณเป็นคนตลกนู่นนี่นั่นมากไม่เคยมีคำหยาบคายชีวิตจริงๆคุณ มีไหม
เราว่าจริงๆเราก็เหมือนในคลิปเลยนะหลายคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะซอฟตัวจริงกับซอฟข้างหลังมันจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าอะถามเหมือนไหมเหมือนไหมตัวจริงก็เสียงดังอย่างนี้นะเวลาตื่นเต้น
อันนี้ ไม่อันนี้น้องๆหนูๆดูอยู่นะฮะไม่ต้องทำตามอันนี้พี่แค่อยากรู้ส่วนตัวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันนะผมอยากรู้คุณพูดคำหยาบปะ
ฮะ คำหยาบแทบไม่ค่อยพูดเลย
กูมึงพูดปะ
มีบ้างในลักษณะแบบ role play role play อะ
อันนี้คืออะไร ท่าท่าท่านี้คือหมายความว่าอะไร
มันคือยังไงมันคือแบบ
ฟันหนูอ๋อเครื่องหมายฟันหนู
แบบ เออแบบ role play อะ role play อะ
เอ้ยมันดูน่า ซอฟทำมันดูน่ารักนะมันดูกูทำ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วผมจะไม่ทำท่านี้เดี๋ยวคนด่า
ใช่มี มีบ้างเป็นลักษณะ role play ไม่ใช่แบบว่าเรียกแบบขึ้นไอ้ มึงกูอะไรอย่างงี้ก็คือไม่ได้เป็นกิจโดยลักษณะตัวเองอะก็พูดไม่ถูกใช่ใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่
เคยเคยด่าเพื่อนไหม
เคยไหมหรอ เรามีแบบว่าอารมณ์ไม่ดีใส่อารมณ์ไม่ดีนะที่นี้เช่นอ่ะอาจจะมี something ที่มันแบบบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันผิดแผนแล้วมันเป็นความผิดของใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดุมีดุแต่ไม่ได้คำหยาบ
อ่า ดุแต่ก็ไม่หยาบ
ใช่
เฮ้ยสมมติจู่ๆเพื่อซื้อซื้อมือถือเครื่องใหม่มา
ค่ะ
มือถือเครื่องใหม่มาปุ๊บเพื่อนเดินมาเฮ้ยแกเฮ้ยสวยจังเลยหยิบมาเฮ้ยเจ๋ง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 ตกแพะพูดว่าอะไร เราจะเพื่อนเพื่อนทำตกเฮ้ยขอโทษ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 ไม่เป็นไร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 เราดูไม่รู้สึกผิดอะไรเลยนะแล้วก็ยื่นคืนอย่างนี้เรายังไง
อ่าฮะอ่าฮะถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนเป็นอย่างนี้เหรอเราคงแบบนี่ของเพิ่งซื้อมานะอย่างน้อยๆขอขออนุญาตให้เราก่อนได้ไหมเรายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะเมื่อกี้
อ่า
ทำไมหยิบจากจากมือเราไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ่าอ๋อโอเคเราใช้ใช้ใช้เหตุผลในการโจมตีในการ
ใช้เหตุผล ใช่ ในการพูด
สวนกลับไป
ใช่
สวนกลับไป ใช้ในการโจมตีเหตุผลในการโจมตีไม่ใช่ต้องใช้ว่าใช้เหตุผลในการสวนตอบโต้กลับไปอ่าแล้วถ้าเกิดสมมติจู่ๆมาคนหนึ่งเฮ้ยซอฟทำไมแกถึงต้องใส่เสื้อเหมือนฉันด้วยตบปะ
ใช่ ในการ พูด ใช่ เฮ้ยมันมีคนอย่างนี้อยู่ในโลกจริงๆด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยากรู้ว่าเออถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นซอฟมาตอบว่าไง
เราว่าเราโชคดีที่ไม่มีคนแบบนั้นในชีวิตเรา
สมมติ คุณคุณอ่ะคุณอ่ะโตมันเหมือนเหมือนเหมือนโตมาคนละที่กับผมอ่ะสังคมที่ผมโตมามีแต่คนหยาบคายอ่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคอาจจะมีบ้าง เพราะเรารู้สึกว่าการใช้อารมณ์มันไม่ช่วยหาทางออกอะไรเลยอ่ะอ่าเราก็จะคุยด้วยเหตุผลว่าแบบที่คุณทำแบบนี้มันจะเอฟเฟกต์อะไรและถ้าคุณทำแบบนั้นมันจะเป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
ในวงสนทนาเราเป็นอย่างนี้มันดูเครียดป่ะแต่ว่าของจริงมันไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะมันเหมือนทุกคนแบบ install โปรแกรมเดียวกันแล้วอ่ะมันก็เลยอ่านกันง่าย
อ่าอ๋อ
ใช่
หยาบสุดที่คุณพูดแค่คำหยาบสุดแบบแม็กซิมัมสุดเลย
นี่คือเขาจะให้เราพูดให้ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้คือผมอะหลุดคำหยาบเยอะแล้วแหละในรายการผมขอโทษคือผมเป็นคนหยาบคายนะครับผมขอโทษผมรู้ตัวผมเป็นคนหยาบโลนมากผมจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้มันดีกว่านี้ฮะผมอยากไปให้ได้อย่างซอฟปอมนะฮะที่พูดคำสุภาพตลอดเวลาเลยเมื่อกี้จากที่ฟังมาเขาเป็นคนสุภาพมากและ
อ๋อ
เออเหมือนคนละโลกเลยอะแล้วแล้ว แล้วความด้วยแล้วความแยกเลยแล้ววันนี้นะเหมือนจัดไฟแก้มอ่ะจัดไฟฝั่งผมมืดมากฝั่งนี้สว่างโล่เลยผมดูเป็นคนเลวมากคือเอาโอเค ผมเป็นคนที่พูดคำว่าอ่ะถ้าเกิดหยาบๆนะผมพูดคำว่าเหี้ยบ่อยมาก
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เลวไอ้ระยำผมพูดตลอด
อืม
อย่างซอฟนี่คือ
ของเราอ่ะมีบ้างถ้าเป็นแบบอุทานอะไรเงี้ยแบบเชี่ยอะไรเงี้ยมีแต่ไม่แต่ยังเป็นชอช้างเราไม่เราไม่ฮอนกฮูกเลยอ่ะเอ้ยมันไม่หอหีบเลยอ่ะเราพูดไม่ออก
ยังเป็นชอช้างยังเป็นชอช้างอ่ะ อ่า อ่า จริงเหรอ
จริงจริงแต่ถ้าเกิดจะต้องพูดจริงๆน่าจะเป็นลักษณะที่แบบสื่อสารกันในกลุ่มเพื่อนแล้วต้องการจะสื่อ
อ๋อ
message อะไรบางอย่างแบบชัดๆอ่ะ
อ๋อแบบเชดอะไรอย่างนี้มากกว่า
เฮ้ยถ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนเหรอถ้าสมมติว่าเราอุทานแบบเชดอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะแบบเฮ้ยจะเป็นเฮ้ย
เออว่ะมันเปลี่ยนเป็นเฮ้ยได้นี่หว่า เออว่ะ
<laughs> เฮ้ย
เรียกใครสัมมนากับเพื่อนว่าเรียกเราเธอกูมึงไม่
ใช่เราเธอ
อืม
แล้วก็ชื่อเลยหรือ
กูมึงมีกูมึงกับใครบ้างวะไม่มี
อืมไม่มี
จริงเหรอ ด่าคนอื่นก็ไม่เคยด่าเลยเหรอ โหคุณแม่งเป็นคนที่แบบรับผิดชอบต่อรับผิดชอบต่อทุกอย่างในในในสิ่งที่เข้ามาตัวนี้ดีมากขอตบมือให้ซอฟนะฮะ
ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเราไปอยู่โลกไหนมาเลยเนาะแบบ
คุณอยู่โลกที่ดีแล้วเราอยู่โลกอะไรก็ไม่รู้ แล้วรู้สึกว่าแบบทำไมเขาโตมากับสิ่งที่ดีมากแล้วมันก็เขาเรียกอะไรอะสิ่งที่เขาได้ทำลงไปอะมันก็เขาเรียกอะไรมันก็สมควรแล้วก็ถูกยอมรับได้ด้วย follower ที่เข้ามาและ reputation ที่เข้ามาเขาก็ควรแล้วที่เขาจะได้เป็นอย่างนี้ไงก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ไม่แปลกที่กูจะไม่ได้ดังอะไร ไฟยังจัดกูมืดอยู่เลย
เอาละค่ะ ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง COOLKIDS Thailand นะคะ แขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมติดตามชมได้ในรายการ Meet COOLKIDS ทุกวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ